รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
너는 사랑해요. 오빠 영원히 사랑해요.
น้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลีไปกินกิมจิลืมสมพักเซียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาแต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาอย่าลืมเด้อผู้สาวผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ น้องชอบเกาหลี น้องชอบเกาหลีไอ้ไม่เกาหลีคนดีก็เลยเปลี่ยนไป ผู้บ่าวหน้าหาดหมอลำไม่โดนใจ น้องบอกเห็นหน้าอายแล้วอยากไหลตายรับไม่ได้จิโกไทยบ้านเดาเดา น้องชอบเกาหลีน้องเลยชอบเกาหลีไปกินกิมจิลืมสมพักเซียนบ้านเฮา แต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาแต่หากวันหนึ่งโดนหนุ่มเกาหลีหลอกเอาอย่าลืมเด้อผู้สาวผู้บ่าวบ้านเฮายังคอยเธอ
오빠 사랑해요.
พ่ออาการเป็นยังไงบ้างอะจ๊ะ
อาการคนไข้ยังโคม่าอยู่ครับ
แล้วจังสีผัวฉันสิรอดบ่คะ คุณหมอต้องซอยให้รอดเด้อค่ะเด้อ
บักยอดจะไปไหนนี่
ออกไปหาเมียเว้ย
แกจะไปอย่างนั้นไม่ได้นะเว้ยถ้าไปมีความผิดด้วยนะนี่
น้องเพนจ้า
เฮ้ย เอ็งจะไปไหนอะ
รู้ไหมว่าฉันคิดถึงบ้านคิดถึงลูกคิดถึงเมียแค่ไหน
ค่อยๆกิน เดี๋ยวก็ติดคอตายหรอก
อืม ฝีมือจ่าโตนี่อร่อยสุดยอดมากเลยครับ
ไอ้แผน มึงอะแยกไม่ออกระหว่างความหิวกับความอร่อยมึงมันลิ้นจระเข้กินอะไรตอนนี้มึงก็บอกอร่อยไปหมดเพราะกว่าเราจะได้กินเนี่ยต้องล้างจานมือเปื่อยหมดเลย
เนี่ยยอด ตอนเนี้ยนะที่กองร้อยเนี่ยเขาปล่อยทหารใหม่กลับบ้าน ถ้ามึงไม่อยากทำงานแลกข้าวที่เนี่ย จะกลับไปกินข้าวคุกสอหอไหมล่ะ
เออ ล้างจานอยู่นี่ก็ได้ครับจ่ากับข้าวที่นี่นะก็อร่อยอร่อย
เปลี่ยนสีเป็นจิ้งจกเลยนะมึง
เออเนี่ยจ่าครับทำไมจ่าต้องให้พวกผมโกหกเมียจ่าด้วยว่าพวกผมยังไม่มีเมียกันนะ
หรือว่าร้านนี้รับเฉพาะแต่คนโสดเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
ฮะ แบบนี้ก็มีเหรอจ่า
เออ เมียฉันเนี่ยนะ มันเป็นพวกเชื่อเรื่องดวง เชื่อแบบงมงายเลยก็ว่าได้ พวกเองเชื่อไหมเคยจ้างหมอดูมาดูที่ร้านนะหมอดูบอกว่าพนักงานที่เนี่ยต้องเป็นคนโสดเท่านั้น ห้ามแต่งงาน ไม่งั้นร้านจะขายไม่ดี
อย่างนี้นี่เองเนาะอ้าวแล้วว่าแต่จ่าให้พวกผมโกหกเมียจ่าว่าพวกผมไม่มีเมียกันเนี่ยมันจะไม่ขัดดวงร้านจ่าหรอครับ
โอ้ยขัดดวงอะไรอ่ะจ๋ากลัวเมียใช้ล้างจานแทนมากกว่ามั้ง
โหยนี่ พวกแกก็เงียบๆไว้ก็แล้วกัน อย่าให้เมียฉันรู้เด็ดขาดเลยรู้ป่ะ ถ้าพวกแกอยากทำงานอยู่ที่เนี่ยเงียบๆไว้เอออห่อหมกตามไปก่อน
งั้น ผมขอเป็นเบียร์ค่าปิดปากหนึ่งขวดได้ไหมครับ
โหยหน้าด้านหน้าทน
ก็ตั้งแต่มาเป็นทหารน่ะแอลกอฮอล์ยังไม่ตกถึงคอหอยนะครับจ่า
กูก็กินน้ำเปล่าทุกวัน พูดแล้วก็เปรี้ยวปากเหมือนกันว่ะ
อืม
ฉันก็อยากกินว่ะ แต่ฉันไม่กล้าขอเมีย
โอ้ย ยากอะไรจ่า ไอ้แผน มึงไปบอกเมียจ่าดิว่าขอเบียร์ขวดหนึ่ง
โอ้ยไม่เอาหรอกนี่เมียจ่าดุยิ่งกับหมา
ไอ้แผน
ขอโทษครับ
อยากปากเสียดีนักมึง ไปเอาเบียร์มาเลย
โอ้ยไม่เอาหรอกครับผมกลัว
เป็นคำสั่งผู้บังคับบัญชากล้าขัดเหรอ
อืม ไปเร็ว
ก็ได้ครับ
ไปเลย
เออเร็วๆนะ
มึงคนเดียวเลย
เอ้ย
กินแต่น้ำเปล่าทุกวัน
เอ่อ คือคือฉันฉันมาขอซื้อเบียร์ขวดหนึ่งจ้ะ
หกสิบห้าบาท
เอ่อ ฉันไม่มีเงินหรอกจ้ะ ขอเซ็นไว้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ไหนอ่านป้ายข้างหลังให้ฉันฟังหน่อยสิ
ใจสด งดเชื่อเบื่อทวง
อืมก็ตามนั้นน่ะแหละ มีไหมล่ะ
ไม่มีจ้ะ
เอ่อ ยืมของเฮาก่อนก็ได้
หืม แหมเดี๋ยวนี้ลี่อ่านเลี้ยงผู้ชายนะยะหลอน ฮะ
แหมเจ๊ก็ แค่ให้ยืมเอง
ตัวอ่อนสายเปย์นะยะหลอนอ้าว
ขอบใจเด้อ
ว่าเป็นอย่างดอกจ้ะ หยิบน้ำแข็งเอาเด้อ
จ้ะ
อืม เหนื่อยทั้งวัน เลี้ยงเบียร์ผู้ชาย
แหมเจ๊ก็แค่ให้ยืมเอง
เฮ้ยมาแล้วเว้ย ไอ้แผน นี่เมียกูใจดีให้เบียร์มาจริงเหรอวะเนี่ย
อ๋อเปล่าหรอกครับผมซื้อเอาอ่ะ
โถ่ไอ้เวน
อืม
บอกให้ไปขอไม่ได้ให้ไปซื้อ
โอ้ก็เมียจ่าน่ากลัว
เฮ้ยแล้วนี่มึงมีตังค์ติดตัวเหรอวะ
อืมกูไม่มีหรอกกูก็ ยืมน้องดาวเขาอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่มาไม่ถึงห้าชั่วโมงมีผู้หญิงมาหลงแล้วเหรอวะ
เฮ้ย
มึงจะบ้าเหรอ
โอ้ยบ้าอะไรนะมึงคอยดู
ดูอะไร
น้องสาวให้เพื่อนพี่ไปส่งไหมครับ
บ่เป็นหยังจ้ะ
ไปเลยไปเลย
เอามาผลักกูทำไม
ไปส่งน้องดาวไง
เอาก็เขาบอกว่าไม่ต้องไปส่งไง
โอ้ยมึงนี่ไม่รู้เรื่องเลยผู้หญิงเขาชอบพูดตรงข้ามเว้ยถ้าเขาบอกว่าไม่เนี่ยแสดงว่าได้
อ้าวงั้นมึงก็ไปส่งสิไป
โอ้ยขี้เกียจ
ไอ้แผน มึงปล่อยให้สาวๆเดินกลับบ้านคนเดียวแบบเนี้ยมันอันตรายนะเว้ย
อืม
ไปส่งเขาหน่อยไป
ไป
เออไปเถอะ
ไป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 เออ ไป ไปไปเร็ว
ครับครับ
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
เออ
ไปส่งอย่างเดียวนะเว้ยห้ามทำอะไร
ครับ
ว่าแต่ทำไมจ่ายอมให้แผนไปส่งลูกน้องจ่าครับ
<laughs> มึงเห็นเบียร์ไหม เบียร์มีขวดเดียว หารสองเนี่ยมันก็ดีกว่าหารสามนะเว้ย
เฮ้ยจ่านี่ฉลาดนะครับผมแต่จ่าไม่กลัวไอ้แผนมันทำไมลูกน้องจ่าหรอ
โอ้ยไม่กลัวเลยแผนอะถ้าเป็นมึงเนี่ยน่ากลัวกว่าเยอะ เฮ้ยเอาเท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 อยากกินแล้วเนี่ยแก้วอยู่ไหนวะ โอ้ยเปรี้ยวปากแล้วเนี่ย
ดีใจที่ได้พ้อคนอีสานนำกันเนาะโอ้ยหมู่เฮาที่เป็นทหารอยู่นี่บ่มีไผเป็นคนอีสานเลยอ่ะ
แท้ติ
อื
<laughs> เฮาก็ดีใจคือกัน
ม อืมเออแล้วว่าแต่ ดาวมาเฮ็ดงานอยู่นี่ได้จั่งใด
ก็ตอนแรกเฮามาหางานเฮ็ดที่ชลบุรีกับแฟนน่ะ
อืม โอ้ มาเฮ็ดงานกับแฟน <laughs> คือสิเป็นตามีความสุขเนาะ
แต่ ตอนหลังเขาก็ไปมีคนอื่นก็เลยได้เลิกกัน
อ้าว อืม ขอโทษเด้อ
บ่เป็นหยังหรอก ตอนนี้ก็เลยต้องอยู่ผู้เดียว ความรู้ก็บ่มี ก็เลยต้องมาเฮ็ดงานเป็นเด็กเสิร์ฟ แต่โชคดีได้มาเจอเมียจาโต แกใจดี แล้วก็ให้ค่าแรงดี
แต่ดูไปหน่อยเนาะ
อืมบ่หรอก แท้ๆแล้วแกเป็นคนปากร้ายแต่ใจดี อืม แล้วแผนล่ะ ก่อนหน้านี้เฮ็ดอีหยัง
อ๋อก่อนหน้านี้เฮากับปลูกสวนบักฮุ่งอยู่เรือนนั่นล่ะแล้วก็เฮาไปจับใบดำใบแดงอ่ะได้ใบแดง
อืม
<laughs> ก็เลยได้มาเป็นทหารเรือนี่ล่ะ
อ๋อ ดูทรงแล้วนี่ เป็นตาเฮ็ดงานเก่งเนาะ
โอ้ยก็เก่งแค่ใช้แรงงานนั่นล่ะอยู่บ้านก็หารับจ้างใช้แรงงานทั่วไปนี่ล่ะ
อืม แล้ว มาเฮ็ดงานที่ เนี่ย บ่คิดฮอดแฟนติ อ่า เงียบอย่างนี้ บ่ได้มีแค่แฟนแล้วมีลูกมีเมียแล้วนี่ แม่นบ่
เอ้ยบ่แมน
ว้าย
ยังบ่มี
แท้ติ <laughs> ฮอดแล้ว
อ้าว อ๋ออยู่นี่บ่
อืม
อืม กันสั่นเฮาไปก่อนเด้อ
อืม จ้ะขอบใจที่มาส่งเด้อ
บ่เป็นหยัง ไปเด้อ
อืม
อ้ายบ่ท้อหากแฟนที่รอบ่เปลี่ยนไป ผู้บ่าวมาใกล้อย่าทิ้งใจคนอยู่ท้อบ่
นี่พนม เสียงดีร้องเพราะด้วยนะน่าจะไปเป็นนักร้องอาชีพนะเรา